เอาไว้เป็นร่มเงาอย่างกระรอกกิน เปรี้ยว
เอาเหรอ คุณอาจารย์ผมมาเนี่ย
เดินออกมาทางนี้ เดินออกมาทางนี้ แถวนี้ไม่มีเลยสักเครือ
อืม
อันนี้ยังไม่แก่ เออ มีใครไว้
อืม
วันที่ครบเกินแล้วด้วย
ครับ อันนี้คือเราตั้งวันที่ไว้เนาะ
ครับว่ามันที่ไว้
ครับ
สวัสดีครับพี่นาย
อ๋อต้อง
มันจะพับแล้ว
อ๋อนี่นะวิธีการ โอ้ นั่น
ลูกสวยเลยอะเนี่ย
ลูกสวยมาก
อืม เลยนะ
กล้วยตอนนี้บางทีสุกแล้วแต่บางที ลูกเนี่ย
ไม่แก่เลยอ่ะ
ครับ
นี่เตรียมไว้ปอก
เออ
เดี๋ยวแม่ปอก
3 วันนี้มันทำห่างใช่ไหมคะเราใช้ทำห่างใช่ไหม
ประมาณนั้นนะคะ
5 7 8 9 หวี
โอ้โหมีดคมน่าดู
นี่ไม่ได้รับจริงๆต้องรับคมกว่านี้
ที่ไปแปรรูปก็อร่อยอร่อยด้วยนะ
เนี่ยค่ะ3 วันก็จะประมาณ
พันธุ์อะไรกะ
พันธุ์บ้านเรา
พันธุ์อะไร
กาบขาวครับ กล้วยดั้งเดิม
คำว่ากาบขาวนี่ก็คือไปดูที่ทางกาบมันใช่ไหม
สวยดิ
รสชาติมันดีกว่า
ก็ขอคือโบราณนะอนุรักษ์เอาไว้แสดงว่าของโบราณก็ต้องเลย
เหรอ
แต่เนื้อแข็ง
ใช้พวกอะไรมะลิอ่องหรือว่าอะไรเนี่ย
ที่นี่ปลูกได้ค่ะแต่ว่าลูกมันจะรีบ
ตอนนี้สังเกตมันก็เหมือน
ไม่เปรี้ยวแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง
ปลายลูกมันจะออกสีดำๆถ้าเรา
มันต้องกล้วยในพื้นที่อันนั้นมันพื้นที่มะลิอ่องมันต้องแถว
รสชาติก็ยิ่งแก่ยิ่งหวานยิ่งหอม
พี่กินลูกเล็กๆได้ปะ
ลูกใหญ่ก็ได้ครับ
เอาลูกเล็กๆนี่มาชิมทางนี้ก็ได้เนี่ยนะเขาเอาลูกเล็ก เอาลูกเล็กๆนี่เอาดูสิลูกมันเสมอนะ
เราอยากกินกล้วยบวชชี
อืม
ผมชอบกินบวชชี
มีกล้วยให้เลือกนี้ต้องบวชชีก็
ไม่หวานมาก
นานแต่ก็นะผมชอบกินแบบเละๆ
ไม่หวานมาก
ไม่เละเกินเลย
มันนิ่มดิเว้ย
เหลวเลย เหลวดูดเข้าปากเลย
ถ้าเราไปขายทั่วไปที่ตลาดที่เราจะไปขายเขาขายอยู่ที่ไหน
ถ้าอย่างนี้เหรอคะ30
ติดตั้งมอเตอร์
ร้อนแต่ไปลองนั่นแหละที่ในวิดีโอไม่รู้ได้ดูป่ะ สนุก
ผมเห็นแล้วแหละยังไม่ได้ดูรายละเอียด
แล้วไปขายเขาขายหวีเท่าไหร่ยังไงถ้าไปขายตลาดนั้น
ค่ะ 20 30
อืม
เนี่ยอันนี้คือที่ให้แม่ฟักในชุดเนี้ยชุดนี้ฟัก
หักด้วย
ชอบทานไหมคะ
ให้แม่อื่นฟัก
ผมไม่ตกใจไหมตกใจคนไหมเล่น
คนไม่ตกใจตกใจพวกเครื่องเลยเครื่องผมตัดสตาร์ทเครื่องยนต์ที่
เนี่ยเราเอากล้วยที่หักได้ค่ะไม่เอางอมนะคะ
แต่คนอุ้มเล่นได้
เครื่องเล่นเหมือนกระต่ายอะไรประมาณนั้นนะใช่ไหม
เอา พอหักได้
ผมอยากเลี้ยงแต่ว่า
เพราะว่าถ้างอมกว่านี้สีเขาจะเข้มแล้วไม่น่าทาน
อืม
เอาเส้นนี้ออกด้วยนะคะไม่งั้นเวลาตากมันจะดำ ไม่น่าทาน
ที่เราชอบกล้วยที่มันเป็น ดีอะถ้ามันคล้ายๆอะที่ว่านะไม่
ไปป่า มันออกมาก่อนเขา
ใช่
อันนี้เล็บมือนางใช่ไหมตัวเองขายอยู่เท่าไหร่
การเกษตรไหมเนี่ย
พี่ก็ยังไม่เห็นใครเลยที่เห็นโถ
หมดแล้วนะ
ไม่ไปเลยตรงที่ในงานข่าวเกษตรเต็มเลยเนี่ย พี่เมื่อพรุ่งนี้พี่นัททำครับอันนี้ทำอ่ะขอลูกไปอื่นไม่ว่างวัน ส่วนมารีนี้ไปทำที่หมอจอมบึง ยังไม่ได้ว่างเลย มันลืม
งานที่รับแบบไม่ค่อยเยอะ มันรู้เรื่องนี้เหรอ
ถึง28
แม่ ไข่ลงไป
อันนี้คือเป็นห้องอบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นห้องอบนะคะพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
โอ้ โอ้โหนี่อบเยอะเลย
เองกินสักที่ยังเนี่ยโลนึงเนี่ย
เยอะไหมคะ
อื้อหือ
อันนี้ประมาณอันนี้5 แดด
ครับ
โอ้
โอ้ต้องใช้กี่แดดอะครับถึงจะแห้ง
ใช้5 แดด
เหรอครับ อือหือ
อันนี้
วางมาตากแห้งไปที่เลย ของเรามันเชื่อมแบบนิ่มอ่ะไม่ได้มาตาก
อืม
ใส่ผ้าขาวลงไป
ครับ
กินได้
เพื่อความสะอาด
อืม หนังใช่ไหม
นี่ นี่ครับ
อ๋อ
อืม
ก็ทับแล้วก็ตากลงมา
ตาก5 วัน อืม
อันนี้แดดที่สองแต่เมื่อวานมันไม่ค่อยมีแดด
เก็บลงมัน
วันนี้กี่องศาไม่รู้
อันนี้ทำทานเนาะ อืม
ให้กี่องศาวันนี้
47
47
คืนนี้เก็บลงวันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทำ อันนี้คือมะตูมเชื่อมอบ
ก่อนพอเชื่อมเสร็จแล้วก็มา
ใช่ มาหั่นแล้วก็มาตาก
อย่างเงี้ย
เอาเลยครับพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอร่อยไหม
เล็งก่อนมันจะเอาที่ไหนเล็กๆเรานี่เข้าใจเนาะ
สวย
พี่ก็จับเรียงหนูเอานี้ให้แล้วพี่ก็จับเรียงไป
เออไม่ใช่ตรงนู้นนะคะ
อย่ายุ่งเข้าใจไหม
เออ
อวดชื่อผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์เอาไอ้เตี้ยไว้ข้างหน้าดิ โอเค
หนุนนิดนี้ เวลาหนูเป็นอะไรหนูจะรู้สึกว่าแค่นิดเดียว
ใจตัวเอง
รูปแล้วเขาตู แต่คนเคยให้เขาอะเขาก็เลยแบบ เรียงต่อเรียงต่อมาเรียงต่อเลย เรียงเรียงแบบ
อยากที่เขาจะเรียนขาด
มีแป้งสาลีแล้วก็แป้งอะไรอีกคะ
อันนี้เป็นแป้งสาลีทั้งคู่เลยค่ะแต่ว่าคนละยี่ห้อกัน
อ๋อแป้งสาลี
ความดี ความต่างที่ลงตัว อันนี้เลย เห็นน้องกับปืนมืออาชีพ
แล้ว
เราทำให้ดูแค่ถาดเดียวใช่ไหม
กล้วยอันนี้มันมาจากกล้วยอะไรอะคะ
กล้วยตากนี่ค่ะ
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเนี่ยนะ
นี่นะคะมาแล้วค่ะมา
ดีสะดวกง่ายมาก
เอามาอีก
เรา โลกันสี่
แต่วันนี้แกกลับไปแล้วเดี๋ยวก็เลยยืนคุย
แอบมากินคุกกี้อยู่นี่
คุณวินัยกาแฟใช่ไหมน้ำเก็บไปแล้ว
กาแฟทานได้
ว่ากาแฟอยู่ตรงนี้
น้ำเปล่าก็มีนะ กินอะไรดี น้ำเปล่าเย็น
พอไหมอ่ะมีค่ะ อันนี้เยอะ แล้วก็ลงมาไปไว้เต็ม
น้องขอยางป้าเส้นนะมันไอ้นี่ลูกมันถอย
มันถอย
ใส่นี่ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่เลยค่ะค่อยๆเทไป
ต้นเดียวเอามะม่วงเบาเป็นตอไงเพราะมันแข็งแรงโตไว
หมดไปไหม
ค่ะ
ถ้าเราไปเอาน้ำดอกไม้เอาเจ้าคุณชุบเอาอะไรร่องมาต่อยอดอ่ะ นั่นมันจะโรย แล้วไม่ได้ใส่ไอ้เข็มไม่ได้ใส่ เข็มอะไรวะ
ช่องนางงาม
เออไม่ได้ถ่ายสาวของสายเลยนะน้อง
สวยมันต้องอยู่ข้างนอกหมายถึงว่าต้องอยู่ในนี้ไม่คนเห็น
แต่มันรกไง
มันเป็นไม่แหวกเขาไปดู
มันเป็นไม้ที่รากเดินแล้วมันรกเหมือนตะกินนางแย้
แล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
แต่คนปรุงแต่งรสชาติเนี่ยสำคัญนะ
ก็ไปลูกไปเข้าตูมา โถ ใส่
เอาไว้ได้นานไหม
กล้วยได้นานค่ะ
นานอยู่นะ
ไม่สี่
ของจังเลย
ใส่ไข่ไก่ใช่ไหมสองฟอง
ไข่ไก่สองฟองค่ะ
8 ขีด
อ๋อ แค่เนี้ยนะ
เนี่ยค่ะเนี่ยแค่เนี้ยจะได้อันเนี้ยสองกะละมัง
โอ้
กระมังได้48 ขีด
สองชิ้นไหนกี่บาท
มังจะได้48 ชิ้น
นะ2 ชิ้นนะ
ใช่
พอเข้าปากปั๊บละลาย
เราจะไปออกช่องอะไรเนี่ยคราวนี้
เอสพอย
วันนั้นผมดูช่องอะไรวะที่เรื่องของคุณอะ
ช่องเก้า
แล้วอบนานไหมคะ
อบครึ่งชั่วโมงค่ะอุณหภูมิ200 องศา
เว้ยไม่พอจำหน่ายอีกยุ่งอีก
กล้วยไม่พอสั่งเราได้
ฮะ
แต่งกล้วยตากจากเราได้
ขายหน่อเลย
หน่อไม่ทันแล้วก็จะไปปลูก
8 เดือนค่ะ กว่าจะได้ เครือ
ไปส่งก็
ส่งค่ะ
ส่งอ่ะ
ส่ง
ของน้อยปลูกส่งเขา สมาชิก ผ่อนก็เป็นสมาชิก
หมายถึงว่าลูกค้าสั่งเนี้ย ถ้าคนที่อื่นน่ะสั่งเนี้ยเราส่งน้องแคทส่งให้ได้
ทั่วประเทศ
แล้วก็
เป็นกล้าหาญพร้อมที่จะเป็น
คือได้แต่ว่าบางอย่างมันก็ เราว่ามันไม่เข้ากับผู้หญิง
เราหั่นตัวนึงผสมในเนื้ออีกตัว
ได้ขวดเดียวผม
พอเราตักเสร็จแล้วเรา มาตูม
ขาดทุน
อ๋อ
กล้วยตากค่ะคุกกี้กล้วยตาก
ไปสัมผัสอากาศใช่ไหมไปกินไปนั่งกินเบียร์ที่สัมผัสอากาศสัมผัสบรรยากาศ
กล้วยตากอย่างเดียว
แค่นั้นเอง
อย่างนี้เอามาทำอย่างอื่น
เอามาทำข้าวเกรียบ
พอมันอักเสบมาเราก็เลยไม่กล้า
มาทำคอนเฟลก
กินกินมันก็ยิ่ง
ลืมไปต้อง
เจ็บ
อ๋อ รอให้เขาทำใช่ไหมต้องซีลพอดีหนูไม่เอาแบบกล่องเพราะว่ามันเกะกะ
อะไรจะทำมา
โถหนู
มันมีไม่ได้ลูก
ตั้งเดือนหน้า
ก็
เดี๋ยวชวนเหลืองไปเอา
ก็หนูใช้วันไหนเดี๋ยวน้องแคทเอาไป
ที่
มาประชุมไง
โอ้โห
หนูไม่ได้พายเรือวันก่อนพายหักโอ้โห
ตั้งซื้อลำนึง
พายหักแล้วก็ทวนน้ำมาคิดดู
ไม่ต้องยกว่าล่ามโซ่ไว้ ติดกุญแจไว้ นี่เวลาเพื่อนมาแขกมาได้พาลงคลอง
จะถ่ายไหมเราจะ ใส่ถ่ายไหม
ใช้นี่ด้วยป่ะ
เป็นก้อน
ขอซองก่อนนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
จิ๋วเล็กไปหน่อยน้อยไปหน่อย
เนาะเดี๋ยวเติมไง เมื่อกี้ที่แมวเขาทำเล็กกันนี้ โอ้เข้าอัน
6 2 4 5 6มันติดไอ้กระดาษนี้
ประมาณนั้นนะหนึ่งช้อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราแต่งไงพี่พอมันเหลือแล้วเราก็เติมได้
ครับ
แต่ขั้นแรกต้องให้มันได้ก่อนไง
นิดหน่อย ไม่ได้หยดน้ำ อันนี้น้อยหน่อย
ไว้เนี่ยแต่พอแต่งเสร็จแล้วเราก็แปะอีกทีแล้วก็เอาเนยทาหน้าเพื่อกันหน้าแตก
กันหน้าแตก คุกกี้ยังมีปัญหาหน้าแตก
ตาคนเล็กมันได้ถึงนะ วันที่อบรมวันที่6ไปวันที่7
แล้วคุณไม่ไปเหรอ
ไม่ไปค่ะ
เอ้า
ใจเสีย
ทีแรกบอกพี่มนต์ว่าจะไปเลยพี่มนต์เขาเอา ไอ้กระดาษมาให้เขียนเลยบอกพี่มนต์ ถามไม่ทีพี่วันนั้นไปรับปริญญามาปาง
ไม่ได้เราไปกันเองใช่ไหม
ไม่เขา ไปขี่รถบัสก็ไม่รู้สิ
ที่นี่เรามีการปลูกกล้วยแปรรูปทำอะไรได้บ้างคะ
ที่นี่ก็หลักๆจะเป็นแปรรูปกล้วยตากค่ะเป็นกล้วยตากห้าแดดซึ่งแปรรูปจากกล้วยน้ำว้าค่ะ เราก็มีจริงๆที่เนี่ยค่ะมีกล้วยอยู่แล้วประมาณ16ไร่ค่ะแล้วก็ตอนนี้รับซื้อในชุมชนรับซื้อสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจแล้วก็ขยายเป็นตำบลค่ะตอนนี้
สมาชิกเราเยอะไหมคะ
สมาชิกตอนนี้60คนค่ะ
หมายถึงว่าปลูกกล้วยแล้วก็เอามาร่วม
ที่มาร่วมจริงๆก็ประมาณ30คนค่ะที่อยู่ในพื้นที่ ที่นำมาส่งเราค่ะ
ก็คือ
ปลูกกล้วยตามก็จริงๆที่หลักๆก็คือปลูกมะพร้าวกล้วยก็คือจะปลูกตามปลายสวนไปไร่ค่ะก็เอามาส่งเพราะว่าจะเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องวิ่งเข้าไปในเมืองก็วิ่งเข้ามาส่งที่นี่ก็ราคามันก็พอๆกันในเมืองค่ะราคาเท่ากัน
แล้วเราตัดกล้วยมาแล้วเราไปทำไงฮะขั้นตอน
ก็ตัดกล้วยที่นี่ตัดกล้วยก็จะมีการผูกวันที่หลังจากตัดปีค่ะ ก็อายุประมาณ 90 วัน ความแก่ก็ประมาณ 80% ค่ะ
หมด
แล้วก็ตัดมาเสร็จก็นำมาบ่มค่ะบ่มเสร็จก็นำไปตากแปรรูปเป็นกล้วยตากกล้วยตาก5แดดค่ะ
คำว่า5แดดนี่มันมายังไงฮะ
5แดดก็คือเป็นการตากกล้วย 5 วันค่ะ ก็คือตามชื่อเลยเราจะ ปอกเสร็จนำขึ้นไปตากบนผ้าขาวบางค่ะ แล้วก็3 วันเอามาทับ แล้วก็ตากอีก 2 วันก็เป็นทั้งหมด 5 แดดเป็นกล้วย 5 แดดค่ะ
หมายถึงว่าใช้พลังแสงอาทิตย์
ใช่ค่ะใช้ตากในโดมตากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
หลังจากนั้นเราได้มา แล้วทำไงต่อ
พอกล้วยตากลงมาเสร็จนะคะเราก็มีการต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่ามากขึ้นก็ทำเป็นคุกกี้กล้วยตากค่ะ ก็สามารถนำไปจัดเบรกหรือว่าเป็นของฝากได้ค่ะ
ครับก็คือแล้วในกลุ่มเองเนี่ยเรา ปันผลยังไงบ้าง
ปันผลก็จะมีปันผลเป็นที่อย่างที่มาก็จะมีค่าแรงเนี่ยค่ะก็จะมีการแปรรูปกันจริงๆทุกวันอังคารก็จะมีค่าแรงให้ แล้วก็มีรายปีก็จะเป็นปันผลตามจำนวนหุ้นที่ลงไว้ค่ะ
แล้วเราขายตลาดเป็นยังไงบ้าง
ตลาดค่ะหลักๆ ถ้าตัวคุกกี้กับตัวกล้วยตากจะเป็นตลาดออนไลน์เป็นหลักค่ะ ก็จะขายผ่านหน้าเพจ Facebook ค่ะ แล้วก็ตามงานของหน่วยงานรัฐที่จัด เช่นงาน OTOP City ที่ขายที่เมืองทองนะแล้วก็ไปมาเหมือนกันค่ะ
ที่นี่เห็นว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆเราเริ่มต้นจากเนี่ยค่ะแปรรูปกล้วย แล้วก็มีชาวบ้านสนใจมากยิ่งขึ้นก็เลยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ เริ่มต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ เพื่อต้อนรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มขึ้นค่ะ
ท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยเรา เน้นยังไงบ้าง
ท่องเที่ยวก็จะเป็นสัมผัสวิถีธรรมชาติค่ะ ก็จะ ถ้าชอบเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปก็มีให้ทำทั้งด้านเกษตรแล้วก็ด้านการแปรรูปค่ะ แล้วก็จะมีที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นการล่องแพล่องเรือค่ะ ที่เรามีบริการนักท่องเที่ยวค่ะ
ที่นี่ก็คือติดแม่น้ำ
ติดตรงนี้จะเป็นคลองบางป่าค่ะ เป็นคลองที่สามารถทะลุออกแม่น้ำแม่กลองได้
สนใจนี่เราติดต่อยังไงคะ
สนใจช่องทางการติดต่อก็มีเบอร์โทรนะคะ 0986749854 ค่ะ หรือว่าติดต่อผ่านช่องทาง Facebook ค่ะ เป็นเพจโควินการ์เด้นค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้
ชื่อเต็มๆก็คือสวน
โควินค่ะ ชื่อเล่นถ้าชื่อจริงก็คือวิสาหกิจชุมชนคนคลองบางป่าค่ะ แต่โควินก็คือจะเป็นชื่อเล่นจะเป็น ชื่อที่เราก่อตั้งขึ้นแต่แรกอยู่แล้วที่ทำในครอบครัวค่ะ ถึงเติบโตเป็นวิสาหกิจค่ะ
ทำมานานยังคะเนี่ย
ถ้าเป็นในนามสวนก็จะ7 ปีค่ะ วิสาหกิจ5 ปีค่ะ
เวลาหนูเป็นอะไรหนูจะรู้สึกว่าแค่นิดเดียว แต่ใจตัวเอง